<coughs> กล้องพร้อมนะ ไมค์พร้อมนะ <coughs> โอเคสามสองเริ่ม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวข้นคนใส อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดี รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะเอ่อนี่ก็เป็นข่าวใหม่นะครับ เป็นข่าวใหญ่เลยหลังจากที่เกม rov ได้มีการอัพ patch ครั้งยิ่งใหญ่ ก็เกิดการแตกแยกออกเป็นสองเสียงนะฮะ มีทั้งฝ่ายชอบแล้วก็ฝ่ายไม่ชอบ งั้นเรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณซาต้า โอเค อย่างที่รู้กันนะครับ เพราะ rov ตอนนี้มีอัปเดตครั้งใหญ่ โดยมีการแบนถึงหก pick ด้วยกัน คุณซาต้ามีความคิดเห็นว่าอย่างไงครับ แค่สี่ pick กูยังไม่รอดแบน แล้วมีตั้งหก pick มึงคิดว่ากูจะรอดเหรอ มึงไม่ลบตัวกูออกไปจากเกมเลยล่ะ ทางเราได้รับการติดต่อมาจากคุณยอนนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์ประหลาด คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นกับตัวคุณยอนครับ เรื่องมันเป็นมายังไงครับคุณยอน
เอิมเรื่องราวมันเกิดขึ้นหลังจากที่ตอนผมอัปเดต patch ใหม่นะครับ หลังจากที่เริ่มเกมมาได้สักพักอะผมเริ่มรู้สึกหนักที่คอ เหมือนมีใครมาขี่คอผมเลยครับ
เออ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ โลมทีมมึงอะยอน
ดีจ้า
โอเคมากันที่ข่าวต่อไปนะครับ คุณโฟเรนติโนครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างกับ patch ใหม่ patch นี้ครับ
ผมว่ามันเสร็จเร็วไปหน่อยนะครับ
คุณหมายถึงเกมใช่ไหมครับ บอกทีว่ามึงหมายถึงเกมอะฟอเรน โอเคมากันที่ข่าวต่อไปนะครับ การอัปเดต patch ใหม่ได้มีการเอานกที่ offlane ออกไปทำให้ผู้เล่น offlane หลายคนต้องหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียว บางคนมีอาการซึมเศร้า บางคนก็คิดสั้น เออเดี๋ยวนะ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญจากเกมสกัมนะครับ ให้เกียรติมาร่วมรายการด้วยนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดราม่าการซ้ำศพครับ ว่ามันเป็นการเหยียบหยามคู่ต่อสู้หรือเปล่าครับ ฮะ จะให้มันลุกขึ้นมายิงหัวพ่อมึงเหรอต้องซ้ำให้แน่ใจว่ามันตายชัวร์ ไม่นำซ้ำกูยังชำแหละศพแม่งมากินด้วย โคตรลอย เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังติดต่อไปหาคุณเพนนะครับ ว่าคุณเพนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการอัปเดต patch patch นี้ครับ
นั่นใคร
อ๋อ โทรมาจากรายการข่าวข้นข้นใสครับ ว่าตอนนี้คุณเพนมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีแต่ความเจ็บปวด
ฮะ ฮะ คุณเพนไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าครับ
ฉันจะมอบความเจ็บปวดให้กับโคโนฮะ
ขอโทษครับโทรผิดเพน มากันที่ข่าวต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มีหนึ่งดราม่าร้อนแรงนะครับกับฮีโร่ rov ชื่อรอเรียวนะครับ ว่าให้มีการ nerf รอเรียว เนื่องจากแรงเกินไป เก่งเกินไป โกงเกินไป โดยมีเสียงแตกออกเป็นหลายเสียงนะครับ ทั้งบอกให้ nerf และก็ฝ่ายไม่เห็นด้วย โดยทาง จี เอ็ม ได้มีการประกาศออก skin ใหม่ของรอเรียวนะครับ ซึ่งจะบวก damage กับเลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาที่ชาญฉลาดมาก เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ผิดเกมเลยไอ้สัตว์